สวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านครับ มื้อนี้นาคานำโชครวยทรัพย์ มีแนวทางมานำเสนอครับ ใบตรวจม้าสีหมอกครับ แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาล วันที่ สิบหก กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มานำเสนอ เอฟ ซี ท่านผู้ชมครับ ก่อนจะเข้าไปเบิ่งโปรดฟังคำเตือนครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกการคำนวณของคณาจารย์ มีเข้ามีหลุด ให้ใช้เป็นเพียงแค่แนวทาง ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับ มาเบิ่งมาวิเคราะห์พิจารณาไปนำกันครับ ของม้าสีหมอก มาเบิ่งย้อนหลังไปก่อนครับ ค่อยมาเบิ่งแนวทาง วันที่ สิบหก กันยาว่าจะมาเลขเด่นตัวใดครับ งวดที่แล้วครับ ม้าสีหมอก เขาไปเลขเด่นเขาไปที่ศูนย์บนครับ ศูนย์หกครับ นี่มีศูนย์ครับ เบิ่งเร็วๆเลยครับ ซุปเปอร์เฮง มาบนครับ มาล่างครับ เก้าสี่ศูนย์หก เจ้าพ่อปากแดงฮิตตลอดกาลครับ ถ้าจับได้สี่เก้าครับ มาศูนย์มาเก้ามาสี่ครับ เลขทักษิณครับ หกตัวจับใส่ได้อยู่นี่ศูนย์หกครับ มาบนครับ มาเบิ่งผลงานปัจจุบันครับ วันอาทิตย์ครับ ผลสลากออก หนึ่งเก้าเก้าหกศูนย์หกเก้าสี่ ม้าสีหมอกครับ มีสอง สี่ เก้า สองตัวมีสาม มีหกครับ พรุ่งนี้รวย มีสอง มีเจ็ดครับ ข้างในมีสาม มีเก้า สองตัวล่างมีสี่ มีเก้าครับ สายป่วนเลขเด็ด มีสอง มีเก้า คนสมองเพชรครับ มีสอง มีหก มีสี่ มีเก้า มีสาม มีแปด มีห้า มีเก้า อาจารย์บัญชาครับ เลิกบน มีห้า เลิกล่างมีสอง สองศูนย์ สองหก สองเก้า มาเบิ่งแม่นยำตรงเผงครับ มีสองมีสี่มีเก้า สองสาม สองแปด สี่หนึ่ง สี่หก เก้าสอง เก้าหก ศาลเจ้าพ่อขุนครับ เด่นเด่นเห็นสัตว์มีสี่มีหก สี่สอง สี่สาม สี่แปด หกสอง หกสาม หกแปด ตัวเดียวมีสองครับ หวยตะเคียนทอง มีสี่ มีสอง มีเก้า มีแปด ส่วนเด็กเด่นครับ ส่วนมากจะมาแปดห้า เด่นสุดคือห้าครับ มาบ่อยช่วงตรงนี้ มาเบิ่งข้างหลังครับ ชุดถล่มเจ้ามือ มีเจ็ด หนึ่งเจ็ดสอง เจ็ดสอง เจ็ดหก ว่างล่าง มีเก้าสอง เก้าสี่ครับ มาเบิงซุปเปอร์เฮงครับ บนให้สอง สองห้า สองเจ็ด สี่ มีศูนย์สี่ หกสี่ครับ เจ้าพ่อปากแดงฮิตตลอดกาลครับ เดินดีมาตลอด เด่นตัวเดียวมีสองครับ สามตัวมีห้า เก้า หก ที่สี่เขียนไว้นี่ก็คือ เอามาจากนี่ครับ ตะเคียนทองครับ หกสี่ หกเก้า หกห้า บ่บนกระลามต้องมีให้เห็นครับ เก้ากับหกสองตัวนี้ ถ้าจับใส่กันก็มีเก้าหก เก้าสี่ เก้าห้า ที่จับใส่สามตัวนี่ครับ หกเก้า หกห้า หกสอง ว่าเดินดีครับ สามตัวนี่ต้องมี ยางขี้ไล่ต้องมาครับ บบนกลางเก้ากับหกครับ มาเบิ่งสิงโตแดงครับ มีสอง มีสี่ มีหก มีแปด มีเก้า เด่นเด่นเห็นชัดก็มีหกห้า หกเก้าครับ เอฟ ซี ไปพิจารณาเป็นพิเศษ มาเบิ่งเลขฟันธงครับ บนมีสอง สองสาม สองหก สองแปด ล่างมีเก้าสี่ เก้าหก คู่เท่าน้ำโชคครับ เด่นบนสี่ เก้าสี่หก สี่สอง สี่เจ็ด ศูนย์มีศูนย์สอง ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ยอดอาจารย์ดังครับ บนมีสอง ล่างมีเก้าครับ มาเบิ่งคนชี้โชคครับ หนึ่งห้าเจ็ดห้าหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าล่างให้หนึ่งครับ คนชี้โชค บนมีสองห้ามีหนึ่งสองสี่สองแปดสองห้าสี่สองสามแปดสอง สั่งลุยครับ มีศูนย์สองศูนย์หก ศูนย์เก้าเด่นสุดคือศูนย์บนมีเก้า สามเก้าสี่ศูนย์เก้าเจ็ด เก้าศูนย์เก้าสี่ครับ มาเบิ่งม้าสีหมอกครับ บนมีสองมีเก้าเด่นสุดคือสอง ส่วนล่างมีหก หกสองหกสี่แปดสองแปดสี่ ส่วนมากจะมาตรงนี้ครับ บน ขาดบ่ได้ครับมีเก้ามีศูนย์มีห้าต้องมีให้เห็นเลขบนครับ สองอาจจะมาได้ครับ สองศูนย์สองห้า มากจะมานี่ ถ้ามีสองมีเก้าต้องมีศูนย์มีห้าสี่ตัวครับ บน มาสองตัวหรือมาตัวหนึ่งครับ มาเบิ่งจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งครับเลขทักษิณครับ เด่นสองห้ามาตัววิ่งสอง แต่ว่าสุดสีวงไห้นี่ครับมีอยู่หกตัว หนึ่งเจ็ด กับห้าแปดหก ให้เอาสองตัวนี่เป็นตัวเด่นครับ หนึ่งห้า หนึ่งแปด หนึ่งหก เจ็ดหนึ่งเจ็ดห้า เจ็ดแปด เจ็ดหก ถ้าห้าก็จะเป็นห้าหกห้าแปด เอฟ ซี มักตัวใดจับใส่ครับ ถ้าลักห้าก็ห้าหกห้าแปด ห้าเจ็ดห้าหนึ่งแต่เจ็ดก็มีเจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดแปดเจ็ดหกครับ แต่เอาเป็นหลักๆนี่คือสองตัวนี่ครับหนึ่งกับเจ็ด สามตัวก็ได้นี่สามตัวนี่นะมั่งร่องกันไหมนี่ ส่วนมากออกครับแต่จับใส่คู่กัน มาเบิ่งอาจารย์หนูครับเด่นบนมีสองมีเจ็ด เด่นล่างมีสี่มีเก้าครับ ฟ้าลิขิต มีเก้าหนึ่งเก้าห้าเก้าแปด ล่าง มีศูนย์สองหกสอง มาเบิ่งเจ้าแม่ตะเคียนทองครับ เด่นสุดคือสี่รองสอง เก้า เก้าแปดเก้าสองเก้าสี่สี่สองสี่แปด ส่วนมากจะมาเลขท้ายแต่งวดที่แล้วหลุดครับเลขท้ายตรงนี้ มีสองสี่สองแปด มาเบิ่งคนสู้ชีวิตครับเด่นสามกับศูนย์ครับสองศูนย์ หกศูนย์เจ็ดศูนย์ สามมีสามสองสามหกสามตัวมีแปดสามสองสี่สามหกครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตาม ขอให้ทุกท่าน มั่งมีสีสุขครับสวัสดีครับ